My Husky Boyfriend ตอนเดียวจบ ซีรีส์เปิดเรื่องมาที่จิ้งอยู่ลูกชายเจ้าของบริษัทอ่าวเหอที่ตอบรับคำขอของแม่ไปสานต่อกิจการของพ่อเพื่อไม่ให้บริษัทตกเป็นของคนอื่นแต่เรื่องมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเมื่อพระเอกมีอีกตัวตนหนึ่งซ่อนเร้นอยู่ในร่างของเขาอีกด้านหนึ่งเซียวฉินสาวน้อยช่างฝันนางเอกของเรื่องที่เพิ่งฝันหวานกับรุ่นพี่ที่ทำงานที่แอบชอบแต่ฝันยังไม่ทันจบก็ต้องตื่นเพราะเสียงนาฬิกาปลุกแต่เช้าให้ไปทำงานนางเอกเลยรีบแต่งตัวแต่ด้วยความที่อาหารน้องแมวหมดพอดีเลยต้องรีบปั่นจักรยานไปซื้ออาหารแมวก่อนทำให้เธอมาทำงานสายไปหนึ่งนาทีแล้วนางเอกก็โดนหัวหน้าเรียกไปหักเงินเดือนตามระเบียบแถมยังโดนเหยาๆเพื่อนร่วมงานขี้อิจฉาเหน็บแนมว่าเป็นแค่เด็กฝึกงานมาสายทุกวันแบบนี้คิดว่าเป็นเจ้าของบริษัทหรือไงเมื่อพระเอกเข้ามาทำงานที่บริษัทวันแรกก็สั่งให้ผู้จัดการเก็บข้าวของทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมาแมวออกให้หมดนางเอกดันใส่เสื้อลายแมวมาพอดีซึ่งมันขัดตาของพระเอกมากและไม่อยากเข้าใกล้เธอด้วยแต่เธอก็ดันเข้าใจผิดคิดว่าเขามาสมัครงานใหม่เลยเข้าไปปลอบใจว่าไม่ต้องตื่นเต้นหรอกผ่อนคลายเข้าไว้การสัมภาษณ์ของบริษัทมันไม่ยากเลยเธอก็เพิ่งมาทำงานก่อนหน้านี้ สองสาม วันเองพร้อมแนะนำตัวเองว่าชื่อเซียวฉินพระเอกก็ถามว่าพูดจบหรือยังแต่นางเอกดันทำกาแฟหกใส่เขาอีกพระเอกก็โกรธมากและตาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแต่ก็พยายามควบคุมตัวเองเอาไว้แถมยังดมกลิ่นเก่งรู้ว่ามือนางเอกมีกลิ่นของผักชีฝรั่งอีกด้วยผู้จัดการรีบมาตำหนินางเอกทันทีที่ทำเสื้อพระเอกเลอะและบอกว่าเขาคือประธานคนใหม่ของบริษัทหลังจากนั้นพระเอกก็ยืมเสื้อผู้จัดการมาใส่และไปทักทายพนักงานทุกคนพร้อมออกกฎใหม่ไม่อนุญาตให้มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับหมาแมวในบริษัทและอย่ากินอาหารที่มีกลิ่นพวกขนมปังเนื้อในบริษัทด้วยห้ามพนักงานเข้าห้องของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตห้ามเยอะจนพนักงานชักแปลกใจ พระเอกยังสั่งให้สวมชุดที่เหมาะกับการประชุมด้วยชี้ไปที่นางเอกว่าแต่งตัวไม่เหมาะสมต่อมานางเอกก็สั่งข้าวกล่องเอาไว้กะเอาไปให้น้องแมวเหมียวที่บ้านด้วยความที่เปลี่ยนกฎกระทันหันนางเอกเลยกะว่าจะแอบไม่ให้พระเอกเห็นแต่ก็โดนเรียกใช้งานซะก่อนนางเอกเลยเผลอวางไว้ที่เคาน์เตอร์เมื่อถึงตอนพักเที่ยงพระเอกสั่งให้ผู้จัดการหาอะไรมาให้เขากินหน่อยผู้จัดการมาเห็นกล่องอาหารน้องแมวของนางเอกคิดว่าเป็นอาหารที่เคาน์เตอร์เตรียมไว้ให้จึงเอามาให้พระเอกกินพระเอกดมๆกลิ่นก็หอมดีและรสชาติก็ใช้ได้กินอย่างอร่อยอร่อยจนได้ยินเสียงนางเอกถามหาว่าใครเห็นอาหารแมวของเธอบ้างและใครขโมยมันไปให้รีบเอามาคืนเดี๋ยวนี้เลยพระเอกก็คายทิ้งแทบไม่ทันมารู้ว่าตัวเองนั้นเผลอกินอาหารแมวเข้าไปแล้วพระเอกทั้งโกรธจัดและอายมากเลยบอกผู้จัดการให้ไปไล่นางเอกออกซะผู้จัดการก็รีบทำตามคำสั่งทันทีและอ้างกับนางเอกว่าเพราะนางเอกทำผิดกฎและแต่งตัวไม่เหมาะสมส่วนเรื่องอาหารแมวนั้นจะจ่ายให้แต่พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานอีกตกค่ำระหว่างที่นางเอกกำลังเก็บของกลับเหยาๆก็มาเยาะเย้ยที่นางเอกโดนไล่ออกแต่นางเอกก็พอจะใจฟื้นได้บ้างเพราะมีหมิงฮาวเอาต้นไม้มาให้และปลอบใจเธอด้วยนางเอกอย่างเซ็งมากที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดแต่ก็โดนไล่ออกซะงั้นเมื่อเห็นว่าไฟที่ห้องทำงานของพระเอกยังเปิดอยู่จึงเดินเข้าไปดู เธอเอามือถือส่องดูและพบว่าในห้องทำงานของเขามีอาหารหมาเต็มไปหมดและยังเห็นเขากำลังฟัดกับหมาอยู่ด้วยและนั่นก็ทำให้สถานการณ์ของนางเอกเปลี่ยนไปในชั่วพริบตารุ่งเช้านางเอกได้เลื่อนขั้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของพระเอกจากเด็กฝึกงานกลายเป็นคนสำคัญเพียงชั่วข้ามคืนเมื่อนางเอกเจอกับมิงฮาวก็ไม่กล้าบอกเขาว่าเธอได้เลื่อนตำแหน่งเพราะมันปุบปับเกินไปกลัวเขาเข้าใจผิดหมิงฮาวยังชวนนางเอกไปดูหนังด้วยกันอีกด้วยเหยาเหยาเข้ามาเหน็บนางเอกว่าไม่รู้มีความสัมพันธ์อะไรกับท่านประธานได้เลื่อนขั้นเพียงชั่วข้ามคืนตอนนี้เป็นผู้ช่วยไปแล้วเก่งจริงๆหมิงฮาวก็งงว่านางเอกกลายเป็นผู้ช่วยได้ไงแต่ก็บอกให้เธอตั้งใจทำงานต่อไป นางเอกเข้าไปถามพระเอกว่าทำไมเลื่อนขั้นให้เธออย่างไม่มีเหตุผล เขาก็ถามว่าแล้วไม่อยากเป็นผู้ช่วยหรือไงเธอบอกว่าอยากเป็นแค่เด็กฝึกงานที่มีความสุขมากกว่า แล้วนางเอกก็นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่เธอเห็นว่าพระเอกฟัดหมาน้อยจนเลือดไหลแต่เขาก็บอกว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาและเลือดที่เธอเห็นมันเป็นเลือดที่ขาของเขาเขาพยายามบอกเธอให้เชื่อแต่เธอก็วิ่งหนีและระหว่างนั้นเขาก็ดันพลาดล้มลงไปจูบกับเธออีกด้วยเมื่อเธอเห็นแผลที่ขาของเขาจึงยอมเชื่อแต่ก็ถ่ายรูปเขาเอาไว้ด้วยพร้อมยื่นข้อเสนอว่าเธอจะไม่บอกใครเรื่องนี้และจะลบรูปด้วยแต่เธอต้องได้กลับมาทำงานที่นี่หลังจากนั้นเธอก็ถามเขาว่าเขาเป็นตัวอะไรกันแน่แวมไพร์มนุษย์หมาป่าหรือ เอ็กเมน เขาก็ย้อนว่าสงสัยเธอจะดูหนังเยอะไป เขาก็เป็นคนปกติเหมือนเธอนั่นแหละและเล่าเรื่องที่ตัวเองถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้ฟัง โดยถูกคู่แข่งทางธุรกิจของพ่อวางแผนทำเรื่องนี้ขึ้นเพื่อหวังให้เขาไม่ได้สืบทอดธุรกิจต่อผสมยีนของฮัสกี้เข้าไปในตัวของเขา ตั้งแต่นั้นมาเขาจึงมีนิสัยคล้ายสุนัขนางเอกแอบขำกับสิ่งที่พระเอกเล่าให้ฟังแทบไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้แถมยังแซวเขาอีกว่าดีนะที่ไม่ใช่ยีนเท็ดดี้ พระเอกจึงได้ขอให้เธอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนางเอกก็สัญญาว่าจะเก็บความลับให้แล้วนางเอกก็เถียงว่าก็สัญญาแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้ช่วยให้นี่นาจากนั้นก็ขู่ว่าจะแฉความลับของพระเอกซะหากไม่ให้เธอกลับไปในตำแหน่งเดิมพระเอกเลยเอาเรื่องที่นางเอกปลอมประวัติการสมัครงานเหมือนกันเพราะไปเช็คบริษัทเดิมมาแล้วว่าเธอทำงานมาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นไม่ใช่หกเดือนตามที่เคยลงไว้ในใบสมัครนางเอกที่ไม่อยากโดนไล่ออกจึงยอมเป็นผู้ช่วยให้กับพระเอกหลังจากนั้นพระเอกก็ขอให้นางเอกไปติดต่อบริษัทสัตว์เลี้ยงกับเขาเพราะไม่อยากไปคนเดียวกลัวว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้เผลอไปกินอาหารหมาเข้านางเอกเลยต้องเอาตั๋วหนังมาคืนหมิงฮาวและบอกว่าคงไปด้วยตามนัดไม่ได้แล้วเมื่อไปถึงที่บริษัทสัตว์เลี้ยงพระเอกเห็นน้องหมาก็รีบส่งซิกให้นางเอกจัดการทันทีตามแผนที่วางกันเอาไว้นางเอกต้องเข้าไปเก็บรูปอาหารหมาต่างๆในห้องประชุมงานเอาไปซ่อนไว้จนหมดรวมทั้งเจ้าหมาน้อยด้วยก่อนที่พระเอกจะเข้ามาถึงห้องนั้นพนักงานต้อนรับที่พาพระเอกมาก็งงมากว่าทำไมห้องประชุมถึงว่างเปล่าขนาดนี้และคิดว่าสงสัยจะมาผิดห้อง หลังจากนั้นพระเอกก็ต้องมาคุยงานกับประธานไปที่เธอมักจะพาหมาน้อยของเธอมาด้วยเป็นประจำ พระเอกเกือบจะได้ฟัดกับน้องหมาไปแล้วโชคดีที่นางเอกมาทันและแกล้งจามใส่ประธานไปโกหกไปว่าแพ้ขนสุนัขประธานไปเลยให้คนเอาน้องหมาไปเก็บก่อนหลังประชุมเสร็จประธานไปชวนพระเอกดูบิสกิตตัวใหม่สำหรับสุนัขกันก่อนนางเอกเลยรีบออกตัวว่าพระเอกมีงานต้องกลับไปทำเยอะแยะเลยแต่พนักงานก็หอบบิสกิตตัวใหม่มาให้ดูพอดีพระเอกเริ่มตาเปลี่ยนสีและพยายามห้ามใจตัวเองสุดฤทธิ์แต่มันก็เกินต้านสุดท้ายพระเอกก็คว้าอาหารหมาพวกนั้นมากินจนได้เดือดร้อนนางเอกต้องหาข้อแก้ตัวให้กับพระเอกจนคนในบริษัทนั้นไม่ติดใจอะไรและพาพระเอกกลับมาหลังจากนั้นพระเอกก็ชมนางเอกและขอบคุณเธอที่คิดมุกแพ้ขนสุนัขจนช่วยเหลือเขาไว้ได้นางเอกรู้สึกดีมากเพราะไม่เคยมีเจ้านายคนไหนพูดขอบคุณเธอมาก่อนเมื่อรู้ว่านางเอกโดนรองเท้ากัดพระเอกก็ติดพลาสเตอร์ที่รองเท้าและสวมรองเท้าให้กับเธอด้วยเพื่อให้เธอนั้นเดินได้สบายขึ้นเมื่อกลับถึงบ้านพระเอกโทรบอกแม่เรื่องที่เขาได้ผู้ช่วยคนใหม่แถมยังเก็บความลับให้เขาได้อีกด้วยแม่ก็เตือนให้ระวังกรรมการหวังอดีตผู้จัดการของพ่อได้ข่าวว่าเขาจะเรียกผู้ประชุมผู้ถือหุ้นและก็เป็นไปตามที่แม่คาดการเอาไว้อดีตผู้จัดการคนนั้นก็มาหาพระเอกด้วยต่อมานางเอกนั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับละครเวทีของดอนกิโกเต้เพราะหมิงฮาวจะชวนเธอไปดูละครเขาด้วยกันซึ่งเป็นนัดใหม่หลังจากที่พลาดการดูหนังไปครั้งก่อนแล้วจู่ๆพระเอกก็โทรมาให้นางเอกเอากล่องของขวัญมาให้เขาหน่อยเพราะต้องรีบใช้ด่วนแล้วมันก็สำคัญมากต้องให้นางเอกเอามาให้ด้วยตัวเองนางเอกเลยจำใจเอาไปให้เขาเมื่อไปถึงเขาก็บอกให้เธอนั้นเปิดกล่องดูและไปเปลี่ยนชุดซะและจะพาไปพบผู้ถือหุ้นด้วยกันแต่เธอก็บอกว่าเป็นเวลาเลิกงานแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องดูละครกับหมิงฮาวเขาเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วและเล่าให้เธอฟังว่าอดีตผู้จัดการของพ่อกีดกันเขาออกจากบริษัทและเรียกประชุมผู้ถือหุ้นขึ้นการจัดงานเลี้ยงครั้งนี้หากความลับถูกเปิดเผยระหว่างงานเลี้ยงเราสองคนได้ตายไปด้วยกันแน่และยังขอให้เธอช่วยดื่มเหล้าแทนเขาอีกด้วยเพราะถ้าเขาเมาความลับก็คงถูกเปิดเผยนางเอกจำใจช่วยพระเอกและเข้าร่วมงานเลี้ยงครั้งนี้ด้วยเธอแต่งตัวซะสวยจนพระเอกแอบตะลึงเบาๆพระเอกแนะนำกับทุกคนว่าเธอเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของเขาแล้วกรรมการหวังอดีตผู้จัดการของพ่อก็เปิดฉากพูดให้พระเอกมอบบริษัทให้กับลุงลุงซะจะได้ไม่เหนื่อยและมีเวลาพักผ่อนด้วยแต่พระเอกกลับยืนยันว่าจะทำตามเจตนารมณ์ของพ่อทำให้บริษัทเติบโตขึ้นและรักษาผลประโยชน์ของบริษัทให้มากที่สุดกรรมการหวังก็เซ็งมากที่เกลี้ยกล่อมพระเอกไม่สำเร็จจึงชวนคนอื่นมาดื่มด้วยกันหมิงฮาวส่งรูปละครเวทีมาให้นางเอกดูจนนางเอกเกือบลืมหน้าที่ของตัวเองไปซะแล้วว่าต้องดื่มแทนพระเอกพระเอกเลยส่งซิกทันทีเมื่อนางเอกจะดื่มแทนพระเอกกรรมการหวังก็ค้านว่าเป็นแค่ผู้ช่วยจะดื่มแทนทำไมนางเอกจึงได้บอกไปว่าเธอเป็นแฟนของพระเอกหลังจากนั้นนางเอกก็ดื่มแทนพระเอกไปมากจนแทบจะไม่ไหวแล้วก็มาอ้วกแตกในห้องน้ำพระเอกรู้สึกผิดมากจึงจะไปส่งนางเอกที่บ้านเมื่อเธอเดินออกมาก็ประชดว่านี่มันงานของเธออยู่แล้วทำดีพอไหมล่ะรู้ไหมว่าการไปดูละครกับหมิงฮาวเธอต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือมากขนาดไหนแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะต้องมาติดแงกอยู่ที่นี่พระเอกก็รีบขอโทษนางเอกบอกว่าไม่ต้องมาขอโทษหรอกและเดินออกไปจากโรงแรมหลังจากนั้นพระเอกก็เดินมาเจอเด็กถือตุ๊กตาหมาอยู่จึงไปคาบตุ๊กตานั้นฟัดไปมา กรรมการหวังและผู้ถือหุ้นแอบมาเห็นเขากรรมการหวังจึงได้บอกว่าพระเอกเป็นบ้าตอนเด็กๆเคยถูกผ่าตัดพันธุกรรมแต่มันไม่สำเร็จเขาจะมีนิสัยคล้ายสุนัขติดตัวมาตลอดคนอื่นๆก็ไม่เชื่อกันเท่าไหร่แล้วพระเอกก็เดินมาบอกว่าพอดีเห็นเด็กน้อยน่ารักก็เลยหยอกเล่นกับเขา ระหว่างที่นางเอกเดินอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีใครสะกดรอยตามมา กรรมการหวังยังไม่ยอมปล่อยพระเอกไปง่ายๆยังเอาน้องหมามาเล่นด้วยเพื่อหวังพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงพระเอกจึงแอบเอาส้อมแทงขาตัวเองเอาไว้เพื่อควบคุมตัวเองไม่ให้ฟัดกับหมาตัวนั้นพยายามลูบหัวมันเบาๆกรรมการหวังก็เอามันเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วจู่ๆนางเอกก็เข้ามาพอดีทำทีเป็นหึงพระเอกที่เห็นเขาคุยกับสาวอื่นส่งซิกให้พระเอกเล่นตามน้ำแล้วจากนั้นเธอก็ลากเขากลับบ้านด้วยกันทันทีพระเอกขอบคุณที่นางเอกกลับมาช่วยเธอจึงเล่าให้ฟังว่าเพราะพ่อบ้านของพระเอกมาขอร้องให้เธอกลับไปช่วยและตอนนี้เข้าใจแล้วว่าพระเอกโดดเดี่ยวมากแค่ไหนต้องขังตัวเองมาตลอดเวลาหลายปีและทุกคนต่างคิดว่าเขาเป็นคนบ้านายเอกขอโทษที่ไม่รู้มาก่อนว่าโรคนี้มีผลกระทบกับเขามากพระเอกก็บอกว่าไม่ต้องขอโทษหรอกนายเอกก็แอบขำและคิดว่าพระเอกเขาค่อนข้างเหมือนมนุษย์มากพระเอกเลยบ่นว่าแค่มียีนของฮัสกี้ไม่ใช่หมาจริงๆซะหน่อยหลังจากนั้นก็ขับรถพานางเอกมาอย่างเร็วให้เธอไปดูละครเวทีต่อเพราะมันยังมีเวลาเหลืออยู่ ก่อนเข้านอนนางเอกส่งข้อความมาขอบคุณพระเอกพระเอกก็ขอบคุณเธอที่ช่วยทั้งคู่ต่างเริ่มรู้สึกดีๆให้กันแล้วพระเอกก็หลับฝันไปฝันหวานว่านางเอกมานอนอยู่ข้างๆแต่แล้วเขาก็เกิดควบคุมตัวเองไม่ได้จนเผลอทำร้ายเธอเข้าพอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าโดนพ่อบ้านจับตัวมัดเอาไว้พระเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อบ้านจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นสามวันก่อนหน้านั้นให้ฟังแมวของนางเอกหายไปเมื่อพระเอกรู้เขาก็ดมกลิ่นและตามหาน้องแมวกลับมาให้นางเอกจนได้แต่สภาพของพระเอกก็มอมแมมพอสมควรจนนางเอกอดขำเขาไม่ได้พระเอกเริ่มรู้สึกว่าน้องแมวนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ชมนางเอกเรื่องทำงานโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายให้อย่างดีนางเอกเลยชมว่าตัวเธอก็สามารถเป็นผู้บริหารได้เหมือนกันนะแต่พระเอกก็แซวว่าไม่มีทางหรอกทั้งคู่หยอกล้อกันจนนางเอกพลาดล้มลงและเกือบจะจูบพระเอกด้วยนางเอกเลยรีบขอตัวไปนอนก่อนเพื่อแก้เขินแล้วหัวใจของเธอนั้นก็เต้นแรงหนักมากต่อมาพระเอกก็จะทำโปรเจกต์ด้วยตัวเองเพื่อเสนอกับ ดี ดี ซี บริษัทตัวแทนอาหารสัตว์อันดับสามของโลกหากได้ร่วมมือกันแล้วยอดขายของบริษัทต้องกลับมาดีแน่นอนพระเอกจึงมุ่งมั่นทำงานอยู่ตลอดทั้งวันพ่อบ้านของพระเอกโทรมาหานางเอกว่าช่วยดูแลพระเอกด้วยเพราะเขาทำงานไม่ยอมหลับยอมนอนมาสามวันแล้วนางเอกจึงเข้าไปดูพระเอกและเขาก็เหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้แต่เขาก็สลบไปซะก่อนพ่อบ้านบอกว่าเพราะพระเอกสติหลุดก็เลยต้องมัดเอาไว้และได้เจาะเลือดของพระเอกส่งไปให้ดอกเตอร์เชิญดูแล้วเขาตอบกลับมาว่าอาการของพระเอกทรุดหนักต่อไปอาจควบคุมตัวเองไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆพระเอกก็เลยขอว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับแม่และนางเอกนางเอกเข้ามาห้ามแม่พระเอกไปทำงานให้เขาพักผ่อนอยู่บ้านก่อนพร้อมโทรไปหาเพื่อนๆที่ทำงานและทุกคนก็บอกว่าจะเตรียมโปรเจกต์ให้สำเร็จทันพรุ่งนี้แน่นอนขอให้พระเอกสบายใจได้พวกเขาจะร่วมสู้ไปด้วยกันเพราะรู้ดีว่าถ้ากรรมการหวังได้บริษัทไปพวกเขาต้องโดนไล่ออกแน่ เมื่อถึงวันที่พระเอกเอาโปรเจกต์ไปเสนอกับบริษัท ดี ดี ซี พนักงานทุกคนก็มาให้กำลังใจพระเอกและแล้วโปรเจกต์ก็ผ่านไปได้ด้วยดีพระเอกรู้สึกตัวว่าเขากำลังจะควบคุมตัวเองไม่ได้อาจเผลอทำร้ายนางเอกเขาสักวันหลังจากนั้นพระเอกจึงเลือกที่จะสนับสนุนนางเอกกับหมิงฮาวให้ทั้งคู่ไปเดทกันพร้อมยังซื้อตั๋วนิทรรศการมาให้ทั้งคู่อีกด้วยและขอยุติข้อตกลงกับนางเอกให้เธอนั้นออกไปจากบ้านของเขาซะเพราะเขาได้หาห้องเช่าให้เธอแล้วซึ่งอยู่ใกล้กับบริษัทด้วยนางเอกเสียใจมากและถามว่าใช้งานกันเสร็จแล้วก็จะไล่กันเลยเหรอเธอไม่มีประโยชน์อีกแล้วใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่และเขาก็เห็นเธอเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นนางเอกน้อยใจมากและออกไปจากบ้านของพระเอกพระเอกเองก็เสียใจมากแต่ต้องยอมตัดใจจากนางเอกนางเอกรู้ตัวดีว่าเธอหลงรักพระเอกเขาแล้วเมื่อมาดูนิทรรศการกับหมิงฮาวเธอก็คิดถึงแต่พระเอกตลอดเวลาจึงได้ตัดสินใจบอกความรู้สึกที่แท้จริงให้กับหมิงฮาวรู้ว่าในใจเธอมีคนอื่นอยู่แล้วแต่มันก็จบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มหมิงฮาวรู้ว่าคนที่นางเอกพูดถึงก็คือพระเอกและบอกว่าเขาคิดว่าพระเอกก็น่าจะชอบนางเอกเหมือนกันและบอกให้นางเอกนั้นไปหาพระเอกเถอะเพื่อบอกความในใจกับเขาเมื่อนางเอกไปที่บริษัทผู้จัดการมาบอกนางเอกว่าบริษัทคงมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้เพราะพวกคณะกรรมการผู้ถือหุ้นเพิ่งเข้าไปพบพระเอกพวกเขาคงรู้ความลับอะไรบางอย่างของพระเอกเขาแล้วซึ่งพวกกรรมการหวังก็รูปภาพต่างๆที่แอบถ่ายพระเอกที่มีนิสัยคล้ายสุนัขมาข่มขู่ว่าจะเปิดเผยให้กับทุกคนรู้นางเอกเข้าไปเห็นพระเอกปิดตัวเงียบอยู่ในห้องไม่ยอมพบใครและข้าวของก็กระจัดกระจายไปหมดนางเอกเห็นรูปภาพที่เธอเคยถ่ายไว้และถามว่ากรรมการหวังรู้เรื่องหมดแล้วใช่ไหมพระเอกก็สงสัยว่าใครถ่ายรูปพวกนี้เพราะมันถ่ายไกลมากและสงสัยว่านางเอกกับมิงฮาวรวมหัวกันหลอกเขานางเอกก็แก้ตัวว่าถ้าคิดจะเปิดเผยคงไม่ยอมช่วยพระเอกตั้งแต่แรกหรอกแล้วพระเอกก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้กำลังจะทำร้ายนางเอกรีบบอกให้เธอนั้นออกไปซะด้วยความที่เป็นห่วงพระเอกมากนางเอกก็ไม่ยอมออกไปแต่โชคดีที่พ่อบ้านเข้ามาช่วยนางเอกเอาไว้ตีหัวพระเอกจนสลบไปพ่อบ้านเล่าความจริงให้นางเอกฟังว่าอาการของพระเอกแย่ลงมาสักพักแล้วและเพราะเขาเป็นห่วงนางเอกมากกลัวควบคุมตัวเองไม่ได้เลยบอกให้นางเอกออกไปจากบ้านของเขาซะพ่อบ้านจึงจะส่งพระเอกไปรักษาตัวที่เมืองนอกนางเอกมาทำงานและเฝ้าคิดถึงพระเอกตลอดเวลาแล้วเพื่อนก็มาบอกว่าหมิงฮาวได้เลื่อนตำแหน่งแล้วหลังจากพระเอกถูกปลดซึ่งกรรมการหวังเป็นคนแต่งตั้งเขานางเอกจึงสงสัยว่าหมิงฮาวเป็นคนที่เปิดเผยความลับของพระเอกแต่หมิงฮาวก็บอกว่ารูปพวกนั้นมีแต่นางเอกที่ถ่ายเอาไว้อาจจะมีคนไปยุ่งกับข้าวของของนางเอกก็ได้เมื่อดูกล้องวงจรปิดก็พบว่าเหยาเหยาแอบติดเครื่องดักฟังไว้ที่กระเป๋าของนางเอกและส่งข้อมูลทุกอย่างให้กรรมการหวังรู้นางเอกจึงตัดสินใจกลับไปหาพระเอกอีกครั้งเพราะจะให้บริษัทตกเป็นของคนอื่นไม่ได้นางเอกไปเกลี้ยกล่อมพระเอกและเล่าว่ากรรมการหวังจะไปคุยกับ ดี ดี ซี เองเมื่อเซ็นสัญญาสำเร็จพระเอกจะเสียบริษัทไปทันทีขอให้เขาควบคุมตัวเองให้ได้แล้วนางเอกก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเธอเพื่อให้พระเอกจำเธอได้และสารภาพความในใจกับเขาจากนั้นก็เข้าไปจูบเขาด้วยพระเอกก็เริ่มสงบลงและกลับมาจำนางเอกได้อีกครั้งซึ่งเขาจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยหลังจากเห็นรูปพวกนั้นที่กรรมการหวังเอามาให้ดู หลังจากนั้นพระเอกก็เข้ามาขัดจังหวะระหว่างที่กรรมการหวังคุยอยู่กับ ดี ดี ซี และบอกว่าเรื่องที่เขาลาออกไปนั้นยังไม่มีผลบังคับใช้ เขายังคงรับผิดชอบโครงการนี้อยู่ หวังว่า ดี ดี ซี นั้นจะเซ็นสัญญากับเขา กรรมการหวังจึงเอารูปที่พระเอกมีนิสัยเหมือนสุนัขและการผ่าตัดพันธุกรรมที่ผิดพลาดให้กับทุกคนดู เพื่อให้พระเอกหมดความน่าเชื่อถือและพ้นจากตำแหน่งประธาน พระเอกตัดสินใจยอมรับความจริงต่อหน้าทุกคน และไม่คิดปิดบังเรื่องโรคนี้อีกต่อไป และพูดให้ตัวแทน ดี ดี ซี มั่นใจในตัวเขาว่าเขายังทำงานได้เหมือนเดิม เพราะมีผู้ช่วยที่ดีอย่างนางเอก ซึ่งการที่เขากล้าหาญเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงมากขึ้นเท่าไหร่ ลูกค้าก็จะไว้ใจเราได้ดีกว่า ซึ่งเป็นไปตามคอนเซปต์ของ ดี ดี ซี แล้วพนักงานทั้งหมดก็เห็นพ้องต้องกันสนับสนุนพระเอก นั้นทำให้ ดี ดี ซี กลับมาเชื่อมั่นในตัวพระเอก เพราะเห็นจากคนที่สนับสนุนเขา และตกลงจะเซ็นสัญญากับพระเอกด้วย หลังจากนั้นทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี นางเอกได้ขึ้นเป็นประธานบริษัท ทำงานบริหารแทนพระเอก ในวันคริสต์มาสพระเอกมีเซอร์ไพรส์ให้นางเอกด้วย แต่นางเอกก็ดันรู้ทันซะก่อน และบอกให้เขาคุกเข่าลงและถามว่ายินดีจะแต่งงานกับเธอไหม ให้เธอได้ใส่ชุดสวยทำในสิ่งที่ชอบ จะรวยหรือจนก็ไม่มีวันทิ้งเธอทำได้ไหม พระเอกก็รับปากว่าทำได้ พร้อมยื่นแหวนให้กับนางเอก เธอรู้สึกมีความสุขราวกับฝันและไม่อยากตื่น เพราะกลัวมันจะหายไป พระเอกเข้าไปจูบและบอกว่านี่มันไม่ใช่ความฝัน หลังจากนั้นทั้งคู่แต่งงานและอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซีรีส์ก็จบลงแค่นี้ค่ะ